จากที่เป็นที่แน่นอนแล้วว่าวันที่ 20 มกราคม คนที่จะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้นำคนต่อไป ประธานาธิบดีคนที่ 46 ก็คือโจไบเดน แต่ในระหว่างนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงมีอำนาจเต็มที่ในฐานะผู้นำประเทศ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจนะคะว่าเขาใช้เวลาช่วง 2 เดือนที่เหลือนี้ในการที่จะปลดคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดยืนทางการเมือง หรือว่าเรื่องของการที่ ระบุว่าคนเหล่านั้นไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของเขาที่ให้มีการฟ้องร้องเรื่องการเลือกตั้ง และอีกอันหนึ่งที่มีการจับตามองก็คือการที่ทรัมป์ใช้อำนาจฝ่ายบริหารหรือที่เรียกว่า executive power ในการที่จะให้อภัยโทษคนใกล้ชิดหลายคนด้วยกัน วันนี้หนึ่งในนั้นก็คืออดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงไมเคิลฟลินน์นะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารให้อภัยโทษอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของตัวเองแล้ว เขาก็โพสต์ข้อความบน Twitter ระบุนะคะว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ประกาศว่าไมเคิลฟลินน์ได้รับการอภัยโทษขั้นสูงสุด ก็เป็นการใช้อำนาจของประธานาธิบดีในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดจากตำแหน่ง หลังจากนั้นทำเนียบขาวก็ออกประกาศนะคะว่าการอภัยโทษครั้งนี้จะทำให้ไมเคิลฟลินน์หลุดจากความผิดและกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ ไมเคิลฟลินน์ก็ถูกดำเนินคดีฐานให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า FBI ในเรื่องของการติดต่อรัสเซีย กรณีแทรกแซงผลการเลือกตั้งเพื่อช่วยให้ทรัมป์เอาชนะฮิลลารีในการเลือกตั้งเมื่อปี 2016 ตอนแรกเขาให้การกับ FBI ว่าไม่เคยติดต่อกับรัสเซีย แต่ต่อมาก็ยอมรับสารภาพว่าจริงๆแล้วได้พูดคุยกับทูตรัสเซียประจำสหรัฐจริง แต่ต่อมาก็ถอนคำรับสารภาพ โดยอ้างว่าทำไปเพราะว่าถูกล่อลวง ไมเคิลฟลินน์เป็นใครนะคะวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในสหรัฐและทำไมประธานาธิบดีทรัมป์จึงให้อภัยโทษเขาและทำไมสื่อมวลชนที่นั่นจึงให้ความสนใจไมเคิลฟลินน์นี่เคยเป็นอดีตนายทหารนะคะเป็นยศพลโทแล้วก็เกษียณอายุราชการแล้ว ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตต้องเรียกว่าทั้งเลือดเนื้อและวิญญาณนะคะเคยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมแต่ว่าถูกบารักโอบามาปลดจากตำแหน่งเมื่อปี 2014 หลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนมาสนับสนุนทรัมป์อย่างสุดหัวใจเลยนะคะฟลินน์เป็นคนแรกๆค่ะที่ทรัมป์แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้านความมั่นคง หลังจากทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ไม่กี่วัน ในช่วงแรกๆความเห็นของทั้งสองคนก็คือทรัมป์กับฟลินน์ตรงกันในเกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการหาประโยชน์จากการกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซีย การถอนตัวจากข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่าน จนถึงยุทธศาสตร์ในการ ต่อสู้กับกลุ่ม
We do not need a reckless president
ก่อการร้ายอย่างกลุ่ม IS แต่ว่าฟลินน์ก็เป็นที่ปรึกษาของทรัมป์ได้เพียง
who believes
แค่ 23 วันเท่านั้นค่ะ
she is above the law.
ก่อนที่ทรัมป์จะถูก ก่อนที่ทรัมป์จะปลดเขาหลังจากถูกจับนะคะว่าเขาโกหกรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์แล้วก็แอบไปติดต่อกับทูตรัสเซียในช่วงของก่อนการเลือกตั้ง จากนั้นเขาก็รับสารภาพแล้วก็ถูกตัดสินว่ามีความผิด ตอนนั้นคนที่ทำหน้าที่สอบสวนกรณีรัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐ แล้วก็ทำให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้ง ก็คืออดีตอัยการพิเศษโรเบิร์ตมุลเลอร์ อย่างไรก็ตามช่วงนั้นรัสเซียก็ยืนกรานปฏิเสธนะคะว่าไม่มีการแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐแต่อย่างใด หลายรายงานชี้ตรงกันนะคะว่าฟลินต์เป็นคนที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอย่างไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง นอกเหนือจากข้อกล่าวหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการให้รัสเซียมาแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐในปี 2016 แล้ว ก่อนหน้านั้นเขาเคยถูกกระทรวงกลาโหมตรวจสอบกรณีรับเงินจากล็อบบี้ยิสต์ชาวรัสเซียและก็ตุรกี และนอกจากนี้ยังถูกรัฐบาลหมายหัวด้วยนะคะว่าเป็นสายลับให้กับต่างชาติ หลังพบว่าเขาให้คำปรึกษากับประเทศตุรกี โดยอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเคยเตือนทรัมป์ 48 ชั่วโมงก่อนที่ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งนะคะว่าอย่าให้ไมเคิลฟลินต์มาเป็นที่ปรึกษา เพราะว่าคนคนนี้เคยมีประวัติติดต่อกับต่างชาติอย่างไม่ชอบมาพากลหลายครั้ง แต่ว่าทรัมป์ก็ไม่ฟังก่อนที่จะแต่งตั้งฟลินต์ มาเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคง แล้วก็ปลดเขาในเวลา 23 วันเท่านั้น และท้ายสุดทรัมป์ก็ใช้อำนาจประธานาธิบดีอภัยโทษเขาในวันนี้นะคะ ซึ่งการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศอภัยโทษให้กับไมเคิลฟลินต์ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าทรัมป์กำลังทำลายหลักนิติธรรม แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การที่ประธานาธิบดีใช้อำนาจฝ่ายบริหารในการให้อภัยโทษเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องที่ทำได้และก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนทำเยอะ และคาดว่าทรัมป์จะประกาศให้อภัยโทษเจ้าหน้าที่คนอื่นๆอีกหลายคน ก่อนที่เขาจะหมดจากตำแหน่งในอีกไม่ถึง 2 เดือนข้างหน้าค่ะ